นี่คือรุ่น Kindly ค่ะ กระเป๋าพรีเมียมวีแกนใบแรกของเวร่า แฟชั่นทางเลือกที่ใส่ใจคุณและโลก ทรงสวย ดีไซน์ทันสมัยและทนทาน ใช้งานได้นานนับ สิบ ปี The future in our hands สนุกไปกับการแต่งตัวไปพร้อมกับไลฟ์สไตล์การรักโลกในแต่ละวันค่ะ Kindly รุ่นนี้นะคะเป็นกระเป๋าทรง Shoulder Bag ขึ้นไหล่ก็สวยไม่ติดวงแขนค่ะ ผลิตอย่างพิถีพิถัน แปลงวัตถุและทรัพยากรที่ไร้ค่าทางทะเล ผ่านกระบวนการที่ล้ำสมัย จนกลายเป็นหนังพรีเมียมวีแกนแบบใหม่ค่ะ นุ่มสวย น่าสัมผัส กันน้ำกันรอยขีดข่วน สเปรย์น้ำหอมคราบเลอะได้ขั้นสุด ดีไซน์ฝาเปิดปิดเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ พร้อมกระเป๋าเล็กด้านหน้า สาม ช่อง ด้านในมีที่กว้าง มีช่องซิปด้านหน้าและด้านใน พร้อมช่องอเนกประสงค์ด้านหลังค่ะ จากของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ของใช้หรือ accessory ก็เก็บได้ครบในใบเดียว ขนาดกว้าง สามสิบเอ็ด เซนติเมตร สูงอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตร ลึก สิบจุดห้า เซนติเมตร ระยะคล้องสายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นค่ะ มี สี่ สีที่ match ได้กับทุกลุคค่ะ Matte Ink Red Apple Oatmeal และ Taupe โลกแฟชั่นที่จะทำให้ทุกคนทนุถนอมสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น Kindly เนี่ยไม่ใช่แค่กระเป๋านะคะ แต่เป็นการก้าวสู่เส้นทางแฟชั่นที่ยั่งยืน Carrying kindness into tomorrow โอบรับความใจดีสู่พรุ่งนี้ที่ดีกว่าค่ะ